แม่หมอกุลปาลีสวัสดีค่ะ ในคลิปนี้ค่ะก็จะเป็นการทำนายดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีมังกร ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ดวงของคุณจะเป็นอย่างไรบ้าง ทั้งการเงินการงานความรักและก็สุขภาพค่ะ ก่อนที่จะไปฟังนะคะ แม่หมอก็ต้องบอกก่อนว่าแม่หมอเป็นตัวแทนในการจับไพ่อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับแต่ละบุคคลค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะ ถ้าอยากดูแบบตรงแม่นยำแนะนำให้ส่วนบุคคลแบบมีค่าขู่ได้ที่ ไลน์แอดด้านล่างนะคะ พร้อมแล้วเรามาเริ่มฟังกันเลยค่ะสำหรับผู้ที่เกิดราศีมังกรนะคะ โอ้โหนะ ต้องบอกว่าราศีมังกรเนี่ยนะคะ ปีนี้เนี่ยมีงานเข้ามาค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ตัวตนขึ้นมาเป็นไพ่เก้าถ้วยนะคะ แสดงว่าปีนี้ยังมีความที่นอกจากจะงานเยอะแล้ว อารมณ์ก็อ่อนไหว เป็นไพ่เจ้าชู้อีกใบหนึ่ง เป็นไพ่ แอล จี บี ที อีกใบหนึ่งนะคะ บอกเลยว่านอกจากจะมีงานเข้ามาเยอะนะคะ ยังมีในเรื่องของเอ่อ รายได้ที่เข้ามาหลายทิศทางค่อนข้างดีมากๆ โดยเฉพาะคนที่ทำเกี่ยวกับความสวยงามนะคะ ของกินต่างๆ พวกนี้ค่อนข้างดีมากๆนะคะ ส่วนเรื่องเรื่องการเงินเองนะคะ โดดเด่นมาก คนที่เอ่ออย่างที่บอกว่าเงินมาจากความสวยงาม แต่อยู่ที่ว่าคุณจะเอาหรือไม่เอาก็ได้ เหมือนกับว่าเหลือๆ ปีนี้เป็นปีที่เหลือๆเลยค่ะ ของชาวราศีมังกรนะคะ เงินเข้ามาหลายทิศทางอยู่ที่จะเลือกทำหรือไม่เลือกทำก็ได้ สวยเลือกได้หล่อเลือกได้นะคะ เพราะว่าคือติดที่ว่าเราเป็นคนที่มีความสามารถอยู่แล้ว บางครั้งทำงานตามอารมณ์ เงินมันก็มาตามอารมณ์ จริงๆถ้าขยันนะมันกอบโกยได้เยอะเลย แต่ทีเนี้ยก็ก็อยากทำก็ไม่ทำ ไม่อยากทำก็ไม่ทำ อาร์ตตัวแม่ อาร์ตตัวพ่อมากๆนะคะ สำหรับชาวราศีมังกรนะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพแข็งแรงมาก แข็งแรงดีนะคะ เอ่อ แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะเดินทางไปไหนบ่อยๆ ยิ่งพบปะคนเยอะยิ่งดีด้วยในเรื่องของสุขภาพนะคะ เอ่อ ปีนี้ก็จะมี connection ในการสร้างสุขภาพที่ดีเยอะแยะมากมาย บางคนบอกว่าปีนี้มีแบบว่า อย่างที่บอกว่ายิ่งพบปะคนเยอะยิ่งดี บางคน แนวนักวิ่งนะคะ เออ วิ่งมีกิจกรรม adventure ต่างๆ ค่อนข้างเยอะสุขภาพจึงแบบว่าสุดยอดมากๆ ชาวราศีมังกรนะคะ ส่วนในเรื่องของการงานนะคะ บางคนปีนี้ค่ะจะเข้ามาเกี่ยวกับแพลตฟอร์มออนไลน์นะคะ ปีนี้ชาวราศีมังกรจะโดดเด่นในเรื่องของการทำออนไลน์นะคะ การโซเชียลแพลตฟอร์มต่างๆจะเริ่มลุยและ บางคนที่ยังไม่เคยมาลุยแพลตฟอร์ม ปีนี้ก็จะมาลุย ส่วนใครที่ลุยออนไลน์อยู่แล้ว ปีนี้จัดหนักจัดเต็มแน่นอนนะคะ และที่สำคัญมันเลิศมาก เพราะว่าคนที่ทำเป็น เค โอ แอล Influencer เอ่อ TikToker YouTuber ต่างๆนะคะ พวกนี้ถือว่าปังมากๆนะคะ ขายเสน่ห์ ขายหน้าตา ขายตัวตน คนที่ทำเกี่ยวกับการสร้างตัวตน life creator ต่างๆนะคะ ปีนี้มา ปีนี้มาแน่นอนนะคะ การงานโดดเด่นขึ้นมา คนจะชอบด้วยตัวคุณนะคะ โดยเฉพาะยิ่งถ้าเป็นพวกอินฟลูเอนเซอร์แบบเนี้ย หน้าของคุณ ความสามารถของคุณ character ของคุณสามารถขายได้ทำกำไรได้ดี เพราะฉะนั้นจัดเต็มไปเลยในเรื่องของออนไลน์ปีนี้นะคะ ลุยไปเลยนะ ส่วนในเรื่องความรักนะคะ คนโสดค่ะ รักไม่ยุ่งมุ่งแต่งานนะคะ ถ้าเจอกันก็เจอกันในที่ทำงานได้นะคะ จะชอบคนที่มีศีลเสมอกัน ฐานะเท่าเทียมกัน หน้าที่การงานใกล้เคียงกันหรือสูงกว่านะคะ ถ้าเกิดน้องๆลงมาปีนี้เลือกคนที่คุณสมบัติไม่ได้เลือกคนที่ถูกใจ โอ้โห เหตุผลเยอะเหมือนกันนะคะ เพราะอย่างที่บอกว่าสวยเลือกได้หล่อเลือกได้นะคะ ชาวราศีมังกรนะ ส่วนในเรื่อง ความรักคนที่มีแฟนแล้วนะคะ ปีนี้ก็ยังมั่นคงดี มีความสุขไม่มีปัญหาอะไรนะคะ ศีลเสมอถึงเจอกันนะคะ ส่วนในเรื่องตำแหน่งอรินะคะ ก็จะเป็นเรื่องของห้าเหรียญด้วย ระวังมีเกณฑ์ใช้เงินฉุกเฉินฉับพลันนะคะ อาจจะเป็นเกี่ยวกับปัญหาสุขภาพข้อเท้าบางที อย่างที่บอกว่าบางทีเราไป adventure แข็งแรงดีก็ตาม แต่เราอาจจะแบบมีเรื่องฉุกเฉิน ใช้เงินฉับพลัน หรือว่าสุขภาพใช้เงินกับสุขภาพแบบฉุกเฉินก็ได้ อันนี้ก็พึงระวังเผื่อไว้นะคะ ส่วนในเรื่องอื่นๆนะคะ โชคลาภไม่มีนะคะ ไพ่สี่ดาบเลยนะคะ พักก่อนนะคะ โชคลาภบอกว่าพักก่อนเนาะ อย่าเพิ่งไปเล่นเลยนะคะ เหงื่อไม่นะคะ ครอบครัวก็ทุกคนโอเคนะคะ ครอบครัวผู้หลักผู้ใหญ่แข็งแรงดี ไม่มีปัญหาอะไรนะคะอ่ะก็ถือว่าเป็นปีที่มีรายได้เข้ามาหลายทิศทาง แต่ว่าอาจจะต้องระวังอารมณ์นะคะ ที่อยากทำก็ทำ ไม่อยากทำก็ไม่ทำ บางครั้งบางคนที่มีอารมณ์แปรปรวนอารมณ์อ่อนไหวด้วยนะคะ เออ ก็ต้องระวังนิดนึงนะคะ ของชาวราศีมังกร เรื่องอื่นๆก็ไม่มีอะไรน่าห่วง ก็ขอให้เป็นปีที่ดีนะคะ มีแต่เรื่องราวดีๆเข้ามาแล้วกันนะคะ สุขสันต์วันปีใหม่ด้วยนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามแม่หมอกุลปาลีนะคะ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมแชร์ออกไป อย่าลืมกด subscribe ในช่องแม่หมอกุลปาลี แล้วก็กดติดตามกันในช่อง TikTok ด้วยค่ะ วันนี้ขอบคุณมากนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ